สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 4 นะครับ ซึ่งสำหรับ EP ที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงไม้มาเลไปเป็นไม้ built-in เกรด 5A เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาว่ากันที่ตัวรองนะครับ ว่าตัวรองจากตัว 5A จะเป็นตัวไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาลูกค้าไปชมตัวโอกุเม่นะครับ ซึ่งเราให้เกรดไว้เป็น 3A นะครับ ตัวรองลงมาคุณภาพดีมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับเจ้าโอกุเม่ตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ หน้าไม้มีความเรียบเลยนะครับ ไม่ต่างจากไม้มาเลหรือไม้หน้ายางเลยนะครับ ทางเรานะครับให้เกรดตัวนี้เป็นตัว 3A นะครับรองมาจากมาเลหรือหน้ายางนะครับ เพราะว่าลักษณะไส้ไม้ตัวนี้จะเป็นแผ่นที่เรียงซ้อนกันหลายชั้นนะครับ ซึ่งช่างหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าไม่ค่อยหนาแน่นเท่าตัว 5A หรือมาเลหรือหน้ายางพวกนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวที่เราพามาดูนี้เป็นตัว 10 มิลนะครับ แต่ว่าความหนาจริงนี่ครับอยู่ที่ประมาณ 8.4 มิลนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้ทั้งทำสีติดโฟเมก้า ซึ่งไม้ตัวนี้มีราคาที่ย่อมเยาวกว่าไม้มาเลหรือไม้หน้ายางระดับหนึ่งเลยนะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็นตัวที่สามารถใช้ทดแทนตัวไม้ 5A มาเลหรือหน้ายางได้เลยครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ประเภทนี้เยอะอาจจะเป็นกลุ่มพวกทำงานลำโพง งานไดคัตแต่พวกนั้นเขาจะใช้ความหนากันอยู่ที่ 18 มิลนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปชมไม้กันมาแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงเราจะพาไปดูใน EP ถัดไปนะครับ เป็นไม้ตัวไหนก็ฝากติดตามกันต่อเนื่องเลยนะครับ ขอบคุณครับ